สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของการ ซื้อขาย ตลาดหน้าร้อนซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นะครับ ทั้งขาเข้าขาออกในแต่ละทีมเนี่ยก็มีการเตรียมความพร้อมสำหรับสู้ศึกในซีซั่นใหม่ หลายๆทีมก็ดูเงียบไป แต่มีอยู่หนึ่งทีมครับ โอ้โห เสียงดังมาก ไม่เงียบเลยฮะ มีข่าวลงทุกวัน หลายข่าวขึ้นหน้าหนึ่งซะด้วยนะครับ เพราะว่าเอาง่ายๆเลยเป็นข่าวที่หลายคนสนใจว่า เอ๊ uncle จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่กับเจลินดาเนี่ยเขาไปกินอะไรมา ดีดมากครับสำหรับในช่วงซัมเมอร์นี้ ได้มา หนึ่ง สอง สาม ยังไม่พอ เดี๋ยวจะมี สี่ ห้า หก เท่านั้นไม่พอนะฮะ ขาเข้าเรียกว่าตะลึงแล้วนะครับ ขาออกเนี่ยมันจะมีออกกันเยอะด้วยครับ เป็นซัมเมอร์แห่งการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ยุคของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตอย่างแท้จริง ใครที่เคยอยู่ในยุคของเจอร์เกนคล็อป โน่นฮะ ถ้าไม่ใช่โครงสร้างสำคัญแกนหลักที่ขาดไม่ได้ โน่นฮะ ประตูทางออก และเขาว่ากันว่าซัมเมอร์นี้ ขาออกของลิเวอร์พูลเนี่ย อาจจะเกิดขึ้นร่วมๆสิบเคสเลยก็ว่าได้นะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์จากตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel นะครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ เราไปดูประเด็นแรกก่อนครับ เรื่องของขาออก ของลิเวอร์พูลเนี่ย ซัมเมอร์นี้ออกเยอะนะฮะ ออกเยอะกว่าที่คุณเคยคิดกัน คีวินเคเลเฮอร์ไปเบรนท์ฟอร์ดแล้วเห็นไหมไปเบรนท์ฟอร์ดเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลออกซองกับทางด้านของเรอัลมาดริดเรียบร้อยนะครับในเวทีชิงแชมป์สโมสรโลก ผู้รักษาประตูหายนะครับมีเติมเข้ามาเรียบร้อยแบ็คขวาหายมีเติมเข้ามาเรียบร้อยเชเรมีฟิมปง เดี๋ยวมีแบ็คซ้ายเดี๋ยวมีเซนเตอร์เดี๋ยวมีกองกลางเดี๋ยวมีกองหน้าเดี๋ยวมีริมเส้น นะฮะ นี่คือรายชื่อที่ มีโอกาสที่จะเป็นขาออกของหงแดงในซัมเมอร์นี้ โจโกเมสนะครับกองหลังคนนี้เรียกได้ว่าสารพัดประโยชน์ นะครับเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็คขวาและก็แบ็คซ้าย อาจจะอยู่ในเขาเรียกว่าสถานะอะไรของทีม แต่ถ้าจู่ๆมีข้อเสนอที่มันปฏิเสธไม่ได้ ทีมงานของเซอร์อาร์เนอร์ และทีมงานของ เอฟ เอส จี ก็พร้อม ที่จะรับข้อเสนอนั้น ยังรวมไปถึงเจโรคอนซ่า น้องขวัญของเดอะค็อป อันนี้หลุดตำแหน่งตัวจริงไปเรียบร้อย แล้วก็ได้รับความสนใจ จากไบเออร์เลเวอร์คูเซน เห็นว่าจะมีการปล่อยตัวนะครับ ถ้าหากว่าข้อเสนอบนโต๊ะเจรจาเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ ล้านปอนด์ เจโรคอนซ่าเองก็มองละ ว่าอยู่กับทีมต่อไปก็ได้เป็นเพียงสำรองถาวรนะครับและเขาเองก็อยากจะเติบใหญ่ด้วยสองขาของตัวเองไง นะฮะก็เลยต้องหาวิธีหาทางในการออกจากสโมสรลิเวอร์พูลเพื่อ ลงเล่นอย่างสม่ำเสมออยู่กับลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นแน่นะครับแอนดรูโรเบร์ตสันครับเห็นไหมนี่ก็ตกเป็นข่าวกับทางแอตเลติโกมาดริด ตอนนี้ทีมตราหมีสนใจครับอยากจะซื้อประสบการณ์ไปเล่นที่ลีกลาลิกาสเปน ตัวของหงแดงเนี่ยก็รับฟังข้อเสนอแต่ต้องเป็นข้อเสนอที่ได้สมน้ำสมเนื้อ ร็อบโบเองก็อาจจะมองว่าเออย้ายออก น่าจะดีกว่าอยู่ต่อ เพราะเขารู้ว่าขาเข้าที่มาเนี่ยอย่างมิลอสเคอร์เคสเนี่ย เป็นตัวจริงแน่ๆ นะครับเท่านั้นไม่พอคอสตาซิมิกาสโอกาสในการเป็นตัวหลัก ของลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างยากมาก แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็รู้ว่ายังไม่ถึงขั้นดีพอสำหรับการเป็นหัวใจสำคัญตำแหน่งแบ็กซ้ายเพราะว่าเล่นดีหนึ่งนัดเอ๊ะธรรมดาสองเกมเล่นแย่หนึ่ง มาตรฐานยังไม่ต่อเนื่องนะครับ ก็เลยมองว่า อาจจะต้องย้ายออกตัวลิเวอร์พูลเองก็รับฟังทุกข้อเสนอมีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกสนใจเขา ขยับจากรับไปสู่แดนกลางฮาวิเอเลียตเห็นไหมเอเลียตเองก็ยอมรับแล้วว่านับเวลาถอยหลังต้องการที่จะลงเล่นอย่างสม่ำเสมอซึ่งอยู่กับทีมลิเวอร์พูลต่อมันไม่ตอบโจทย์ในความปรารถนาของเขา เขาอยากจะไปอยู่กับสโมสรใดก็ได้นะครับและเจอกับผู้จัดการที่ใช่เชื่อมั่นในตัวเขาปล่อยเขาได้ ลงเล่นอย่างต่อเนื่องเพื่อจะมีโอกาสพัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่องอะไรแบบนี้ขยับเป็น ตัวหลักของทีมชาติชุดใหญ่อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ลุยดิอาสเองนะครับปีกโคลัมเบียก็อยู่ในข่ายที่จะย้ายทีมถ้าหากว่าทีมทีมนั้นเป็นบาร์เซโลนาถ้าบาร์ซ่า ไปจูบปากกับทางด้านของนิโก้วิลเลียมส์ไม่ได้นะครับแล้วก็มีช่องว่างในการที่จะ ให้ลุยดิอาสไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย แล้วถ้าเป็นการยื่นข้อเสนอเข้ามา แล้วเป็นข้อเสนอที่ ลิเวอร์พูลมองว่าโอเคมันใช่บางทีเราอาจจะได้เห็นหลุยส์ดิอาสเปลี่ยนสีเสื้อ จากลิเวอร์พูลไปอยู่กับบาร์ซ่าก็เป็นได้ดาร์วินนูเนสตอนนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ น่าจะอยู่ในขาออกมากกว่าอยู่ต่อนูเนสก็รู้นะครับว่าตอนนี้เขาขาดความเชื่อมั่นเขาไม่ได้รับความไว้วางใจจากตัวกุนซือนะครับเขาต้องการพิสูจน์ตัวเองนะครับให้ทุกคนได้เห็นถึงคุณค่าในตัวเขานะครับทีมนาโปลีของอันโตนิโอคอนเต้เนี่ยก็มองว่านูเนส เป็นตัวเลือกที่ได้ หลายๆทีมก็อยากจะได้ตัวนูเนสไปร่วมทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นเอซีมิลานทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริดของเอลโชโลมีนาโปลีของอันโตนิโอคอนเต้ทีมยักษ์ใหญ่จากลีกซาอุดิอาระเบียซึ่งแสดงความสนใจอย่างชัดเจนตัวเลข ของนูเนสจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าล้านปอนด์หรือหกสิบล้านปอนด์ประมาณนี้แต่นาโปลีเนี่ยอยากจะได้มากๆนะครับเขามองว่านี่คือนักเตะที่ตรงสเปคในความต้องการของคอนเต้เป็นอย่างมากเลยดังนั้นก็ต้องจับตาดิโกโชต้านะครับกองหน้าโปรตุเกสเนี่ยก็อยู่ในข่ายขาออกเหมือนกันเพียงแต่ว่าเคสนี้จะไม่เร่งรีบไม่ ไม่รีบร้อนอะไรนะครับเพราะว่าถ้าอยู่ต่อก็ได้นะครับเพราะว่าโชต้าเองก็เป็นนักเตะประเภทที่แบบเป็นยอดสไตรเกอร์ถ้าเขาอยู่ใน ฟอร์มที่ดีร่างกายที่เปรี้ยนะครับก็เป็นกองหน้าที่แบบเท้าวิ่งจมูกไวยิงประตูได้ทุกรูปแบบนะครับคือลิเวอร์พูลไม่ได้เร่งขายตรงนี้แต่ถ้ามันมีข้อเสนอที่แบบอือเฮ้ยมันน่าสนใจว่ะขอรับฟังหน่อยอันนี้ก็ค่อยว่ากันนะครับยังมีเรื่องของเฟเดเคียซ่าด้วยนะครับกองหน้าตุรกีทีมชาติอิตาลีที่ได้ลงเล่นเพียงน้อยนิดมากนะครับในซีซั่นแรกของกุนซืออาร์เนอร์มีข่าวยืนยันแล้วว่าเฟเดเคียซ่าคิดถึงเรื่องของการย้ายทีมไปอยู่กับทางลีกอิตาลีก็ได้นะครับเพราะว่าเจเนโร กาตูโซเองก็ชื่นชอบนักเตะคนนี้เพียงแต่ก็บอกกับทางเคียซ่าว่าถ้าคุณอยากจะกลับมาติดทีมชาติเนี่ยคุณต้องลงเล่นแบบทุกสัปดาห์แนะนำให้ย้ายออก เคียซ่าเองก็พร้อมที่จะรับฟังทุกข้อเสนอเราอาจจะได้เห็นเคียซ่าขาออกมากกว่าอยู่ต่อนะครับเห็นไหมครับว่า มันมีหลายเคสมากที่จะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้นไม่พอยังรวมไปถึงตัวสำรองของทางลิเวอร์พูลด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไทเลอร์มอร์ตันกองกลางเนสฟิลิปที่ในวันนี้เนี่ย อายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วเนี่ยยังหาต้นสังกัดจริงๆจังๆไม่ได้ยังมีเบนโดกที่มีข่าวกับทางเอเวอร์ตันยังมีลิสวิลเลียมกองหลังดาวรุ่งที่ตอนนี้ไม่ค่อยพุ่ง อายุ ยี่สิบสี่ ปีก็ต้องควานหาต้นสังกัดใหม่ ยังมีเคทกอร์ดอนยังมีคาเวนเลมซี่นี่คือกลุ่มสำรองนะครับที่ต้องหา ทีมใหม่ สำหรับซีซั่นหน้าแต่ทุกคน ต้องอยู่ในนโยบายของลิเวอร์พูลก็คือถ้าย้ายออกลิเวอร์พูลต้องได้รับผลประโยชน์สูงสุด ถ้าต้องย้ายออกแบบมีค่าตัว ก็ต้องเป็นค่าตัวที่ ไม่ได้ถูกกดเกิดจนเกินไปเป็นค่าตัวที่ลิเวอร์พูลมองแล้วรับได้ ถ้ารับได้ใช่คุณไปได้เลยนะครับกลุ่มขาออกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกลุ่มขาออกที่ จะเกิดขึ้นหลายเคสมากเป็นซัมเมอร์แห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงนะครับสิ้นสุดยุคของ เจ เค เจอร์เก้นคล็อป นำไปสู่ยุคใหม่ ภายใต้การบริหารงานของกุนซืออาร์เนอร์ที่ต้องมีทีมของเขา อยู่ในมือสำหรับในซีซั่นที่สองนะครับขาออกว่าช็อกแล้วขาเข้า ตะลึงคูณสองฮะ ประเด็นสุดท้ายครับขาเข้าฮะ แน่นอนทุกคนทราบดี ขาเข้าของลิเวอร์พูลเนี่ยมันเริ่มจาก เชเรมีฟริมปงนะครับ แบ็คขวา สายลุยสายบู๊สาย fighter นะครับที่จะเข้ามาช่วยงานโมซาลาเข้ามาเรียบร้อยเปิดตัวแล้วนะครับ มิลอสเคอร์เคสนะครับแบ็คซ้ายที่จะเป็นแบ็คซ้ายรุ่นใหม่ พลังก้อนใหม่ ที่กุนซืออาร์เนอร์ต้องการ ก็ตอนนี้คุยกับทางบอร์นมัธและจบไปแล้วเมื่อหกสัปดาห์ก่อน เหลือแค่ในเรื่องของเม็ดเงินนะครับ บอร์นมัธอยากจะได้สี่สิบห้าล้านแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยลดลงมาหน่อย ได้ไหมนะฮะ สี่สิบล้านก็น่าจะจบที่ตัวเลขนี้นะครับมิลอสเคอร์เคสก็ รอเปิดตัวอย่างเป็นทางการฟลอเรนเวียสครับจอมทัพคนใหม่จากเลเวอร์คูเซ่นก็จบไปแล้วใช่ไหมครับเรื่องของตัวเลขตอนนี้ก็เดินทางมาถึงลิเวอร์พูลแล้วมีการ ตรวจร่างกายเบื้องต้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีการ check up body ทุกส่วน แบบครั้งใหญ่สุดเลยนะครับในวันศุกร์ก็น่าจะเปิดตัวหลังจากนั้นเห็นไหมครับว่ามาและสามจุดแบ็คขวาแบ็คซ้ายกองกลาง ทีนี้ คนที่ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ย ตาโตเนี่ยก็คือ เคสนี้ครับ เคสเซนเตอร์ฮาล์ฟหรือว่ากองหลังตัวกลาง นั่นคือมาร์คเกอีครับ ยืนยันนะครับว่าออกเสียงว่ามาร์คเกฮีเจ๊หมวยมาฟิรี่บอกมาแล้วนะครับว่าไม่ใช่เกฮีนะต้องเป็นเกอีออ่างสระอีมาร์คเกอีของคริสตัลพาเลสครับโอ้โหตะลึงสิ นะฮะเพราะว่ามาร์คเกอีเนี่ยคือกองหลังวัยยี่สิบสี่ปี กำลังได้เลยครับวัยนี้วัยอยู่ในช่วงของการพัฒนาฝีเท้าและความสามารถแบบเต็มตัว นะฮะแล้วก็ตกเป็นข่าวกับยักษ์ใหญ่หลายๆทีม นะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นเสาหลักหัวใจสำคัญของคริสตัลพาเลส แล้วก็ขึ้นชั้น ติดทีมชาติอังกฤษเป็นที่เรียบร้อย และมาร์คเกอีเนี่ยถือว่าเป็น เซนเตอร์ฮาล์ฟลำดับที่สามของพรีเมียร์ลีกที่สร้างโอกาสในการทำประตูได้มากได้เยอะที่สุดทำไมชื่อของมาร์คเกอีถึงมาพัวพันกับลิเวอร์พูลแน่นอน เมื่อคุณต้องเสียเจโรคอนซ่า เซนเตอร์ไป เซนเตอร์ใหม่ต้องเข้ามา ถูกต้องไหมครับ มีของเก่าไปของใหม่เข้ามาแล้วได้ homegrown เหมือนกันด้วย และที่สำคัญคือลิเวอร์พูลรู้ว่า คริสตัลพาเลซต้องขายเพราะตัวนักเตะไม่ต่อสัญญาเพิ่มตอนนี้เหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียว ลิเวอร์พูลซื้อตรงนี้ครับ ซื้อเลยฮะคือเข้ามาแล้วมันใช้งานได้เลยไม่ต้องปรับตัวใดๆแล้วตัวนักเตะเนี่ยมีความทะเยอทะยานอยู่แล้วในการที่จะย้ายจากคริสตัลพาเลซไปอยู่กับทีมที่ใหญ่กว่าทีมที่ลุ้นแชมป์ทีมที่ได้เล่นเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกทีมที่จะสามารถต่อยอดในความต้องการส่วนตัวของเขาได้และมาร์คเกอี ก็ คาดหวังว่าจะเป็นลิเวอร์พูลเพราะว่าลิเวอร์พูลนี่คือความท้าทายที่ใหญ่มากและได้ลุ้นแชมป์ไง และเขาเองอ่ะก็มั่นใจว่าจะสู้แย่งตำแหน่งตัวจริงกับโกนาเต้แล้วก็เฟอร์กิฟันไดได้นะครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับรู้เลยว่าโอ้โหถ้าได้มาร์คเกอีมานะ มันจะทำให้แนวรับของลิเวอร์พูลเนี่ย เป็นแนวรับที่แข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้น มีการแข่งขันที่เข้มข้นและก็สูงขึ้นเพราะว่ามาร์คเกอีเองก็ไม่ธรรมดานะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีแต่ร้อยความสามารถถูกยกย่องว่าเป็นเซนเตอร์แบ็ก ชาวอังกฤษที่ฟอร์มดีที่สุดในช่วงขวบปีที่ผ่านมาเป็นกองหลังที่มีสไตล์การเล่นที่ดุดัน อ่านเกมขาดครองบอลดีสร้างโอกาสได้เล่นเซนเตอร์แบ็กเท้าซ้ายได้ทั้งๆที่ถนัดด้านขวา เรียกได้ว่าเป็นกองหลังที่ครบเครื่องนะครับยืนเซนเตอร์สองคนได้ขยับเป็นเซนเตอร์หลังสามได้ และนั่นทำให้กุนซืออาร์เนอร์กับทีมงานมองว่านี่แหละใช่เลย ตรงสเปคมากแล้วมาร์คเกอีไม่ได้มาแทนที่ เจโรคอนซ่านะครับ แต่กลายเป็นว่ามาร์คเกอีเข้ามา เพื่อที่จะยึดตัวจริงเลยครับ นะซื้อมาเพื่อเป้าหมายที่มันใหญ่กว่า และถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่งโกนาเต้ไม่อยู่ฟานไดไม่อยู่มาร์คเกอี อยู่ตรงนั้นได้เป็นเสาหลักให้กับทีมได้เป็นหัวใจให้กับแนวรับของลิเวอร์พูลได้เรียกได้ว่านี่คือเคสที่ทำให้ แฟนหงแดงตาลุกวาวครับ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าเป็นมาร์คเกอีเนี่ยบอกเลยว่านี่แหละ จบ ปัญหาแนวรับจะถูกแก้ไข โดยทันที ทั้งในปัจจุบันและระยะยาว มาร์คเกอีกับหงแดงน่าสนใจมากจับตาในเคสนี้เพราะ หงแดงต้องการตัวจริงๆมาร์คเกอีก็อยากจะย้ายทีมออกจากคริสตัลพาเลซเพื่อความท้าทายที่มัน ใหญ่กว่าเดิม ปิดท้ายขาเข้าที่ต้องจับตาต่อนั่นคืออเล็กซานเดอร์อีซักอเล็กซานเดอร์อีซักครับ ชื่อนี้ยังคงพัวพันกับลิเวอร์พูลนะครับเพียงแต่ว่าเป็นเคสที่ มันยากนิดหนึ่ง ง่ายๆครับ นิวคาสเซิลเนี่ย เขาไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องขายตัวนักเตะเพื่อแลกเงินก้อน บางทีมต้องยอมขายเพราะว่าต้องเอาเงินมาจุนเจือสโมสร เอาเงินมาเลี้ยงทั้งทีมเอาเงินมาเพื่อป้องกันกฎ พี เอส อาร์ ถูกต้องไหมครับ แต่นิวคาสเซิลเองไม่มีปัญหาเรื่องของการเงินตัวสโมสรเองตัวเจ้าของสโมสรเองก็ร่ำรวยเป็นอภิมหาเศรษฐีอยู่แล้วนะครับ แล้วซีซั่นหน้าได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับก็ต้องการที่จะเก็บตัวหลักๆอยู่กับทีมต่ออเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยก็ถือว่าเป็น นักเตะเบอร์หนึ่งของทีมเป็นกองหน้าดาวซันโวประจำทีมถ้าขายไปบอกเลยว่างานเข้าได้นะฮะ หาตัวแทนเนี่ยมันค่อนข้างยาก อาจจะมีแต่ ถ้ามีอีซัก ไว้ใจแล้วก็อุ่นใจได้มากกว่า ลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็รู้นะครับว่า นิวคาสเซิลเนี่ยไม่อยากจะขายหรอก นะฮะเพราะว่า ก็ขายให้กับทีมคู่แข่ง ทีมในลีกเดียวกันเนี่ยมันก็ เจ็บอะนะครับมันก็แบบไม่อยากขายวะ แล้วตัวกูก็ไม่ได้ต้องการเงินด้วย ขอไม่ขายก็แล้วกันนะครับแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีการสอบถามทุกวันครับสอบถามไปยังนิวคาสเซิลทุกวัน ว่าขายเปล่าขายไหม อยากได้เท่าไหร่ เดี๋ยว uncle จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่กับเจลินดาจัดให้ ขอให้เรียกมาเลย นะครับแต่นิวคาสเซิลยังใจแข็ง ทีเนี้ย ให้จับตาตรงนี้ เมื่ออีซักรู้ว่า ลิเวอร์พูลมีความสนใจจริงจังและอยากจะได้ตัวเขาไปร่วมทีมจริงๆเนี่ย เดี๋ยวต้องมาดูว่าใจของอีซักเนี่ยจะใจอ่อนไหม ถ้าตัวนักเตะ มีความอยากย้ายทีม มีความกระตือรือร้นว่าโอเค กูอยู่กับนิวคาสเซิลต่อไปไม่ได้แล้วเนี่ยกูต้องไปลิเวอร์พูลละเพื่อที่จะได้แชมป์ใหญ่ๆไงใครๆก็อยากได้พรีเมียร์ลีกถูกต้องไหมบางทีได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกด้วยมีโอกาสมากกว่านิวคาสเซิลไง ตรงนี้ก็ต้องมารอดูว่าสถานการณ์ท่าทีของอีซักเนี่ยจะเป็นในรูปลักษณะแบบไหนเขาจะมีการขึ้นไปบอกกับทางบอร์ดบริหารไหมว่าขอย้ายทีมแต่คุณ ก็จะต้องได้ เงินในจำนวนที่มันดีที่สุด อะไรแบบนี้ต้องรอดูก่อนนะครับรอดู step ต่อไปก่อนแต่ผมเชื่อว่าอีซักกับลิเวอร์พูลเนี่ยไม่จบเพียงแค่วันสองวันนี้แน่นอนนะครับนั่นคือทั้งหมดครับต้องบอกเลยว่านี่คือซัมเมอร์แห่งการเปลี่ยนแปลงทั้งขาเข้าและขาออกแล้วคุณล่ะครับที่เป็นสาวกเดอะค็อปเนี่ยคิดกันว่าอย่างไร happy กับซัมเมอร์นี้ไหมแต่ผมเชื่อว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ happy แน่ๆนะครับไม่มีใครคาดคิดครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ถึงขนาดนี้ นะครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First Friend ก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับเจอกันคลิปต่อไปครับ